โอเคมาก็สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับเรากลับมาอยู่กับคอนเทนต์ซีรีส์ใหม่นะฮะที่ผมอยากจะทำขึ้นมาในวันนี้นะครับ ก็คือการจับคู่ Hero Combo ครับ โดยที่เรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องของ team comp นะครับ เรื่อง team comp เนี่ยเราจะพูดกันในอีก ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวผมทำแน่นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันในส่วนที่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณเล่นกับเพื่อนนะฮะแล้วไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีถูกไหมฮะอยากจะเล่นกับเพื่อนแล้วอยากจะแบบ combo กับเพื่อนน่ะ นะครับให้มันตัวละครมันเข้ากันได้ดีเนี่ยเราต้องเล่นตัวอะไรบ้างดีกว่านะเอาประมาณนี้แล้วกันเป็นแนวทางไกด์ง่ายๆนะฮะโดยที่เรื่องนี้นะครับผมจะ cover ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หูระหว่างDPS Support DPS Tank นะฮะ Support 2 ตัวหรือว่า Support Tank อะไรพวกนี้ผมทำให้หมดเลยนะครับแต่ว่าในวันนี้เราจะพูดกันเรื่องของ DPS Support ก่อนละกันนะเอาคู่แรกก่อนละกันนะเป็นคู่ DPS Support ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยกับ 10 ฮีโร่คู่หู combo นะครับที่สาย Support DPS ต้องลองนะฮะเอาไปลองเล่นดูได้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richman shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับสำหรับคู่แรกนะครับก็คือ Pharah Mercy นะฮะเป็นคู่ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุดในการบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นตัวอะไรที่มัน combo กันดีวะนะครับเล่นที่แบบว่ามันเข้ากันได้ดีเนี่ยไอตัวเนี้ยมาก่อนเลยคู่นี้เนี่ยมาก่อนเลยก็คือ Pharah กับ Mercy นะครับด้วยการที่ Pharah นะครับเป็นตัวละครที่บินได้นะครับทำให้ Mercy สามารถใช้ skill Guardian Angel เนี่ยพุ่งขึ้นไปบนฟ้าได้นะครับทำให้ Mercy ลอยอยู่บนอากาศได้ตลอดเวลา ช่วยส่งเสริมให้การเอาชีวิตรอดของ Mercy เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากนะครับ Mercy ที่ลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยศัตรูก็จะยิงยากมากๆถูกไหมฮะแม้ว่าเขาจะเล่น sniper หรือ hitscan ต่างๆเนี่ยแต่ว่า Mercy มันตัวค่อนข้างเล็กนะฮะถ้าเกิดว่าไม่แม่นจริงเนี่ยการยิง Mercy ที่อยู่กับ Pharah เนี่ยคือยากมากๆนะครับแล้ว Pharah เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการที่ Mercy เนี่ยคอยตามประกบ heal รวมถึง boost damage ให้กับ Pharah นะครับเพราะว่า Pharah เนี่ยเป็นตัวที่ ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็บินได้ถูกไหมฮะทำให้มีโอกาสโดนโฟกัสยิงได้ง่ายนะครับ Mercy ก็เข้ามาช่วยกลบจุดอ่อนตรงนี้ด้วยของ Pharah นะครับทำให้ Pharah สามารถทำเกมได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ heal ให้นะครับ boost damage ให้ก็คือแรงมากด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณ boost damage ให้ Pharah นะครับแล้ว Pharah ยิง rocket ไปโดนตัวละครเลือด 200 นี่คือตายทันทีนะครับย้ำเลยว่าตายทันทีนะฮะแรงมากๆทำให้คู่นี้นะครับกลายเป็นคู่เอกของเราเลยที่ไม่ว่าใครจะพูดถึงเรื่อง Hero Combo กันนะครับก็คือ 2 ตัวเนี้ยต้องมาก่อนเสมอนะฮะสามารถกลบจุดอ่อนแล้วก็ช่วยส่งเสริมจุดเด่นของกันและกันได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะฮะคู่ที่2นะครับก็คือ Soldier กับ Kiriko นะฮะหลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นไปถึง rank สูงๆแล้วก็จะเจอปัญหาตรงที่ว่า ultimate ของ Soldier เนี่ยใช้งานยากนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยศัตรูก็วิ่งหลบเข้าที่กำบังถูกไหมฮะแล้วก็แบบ ไล่ยิงเขาไม่ทัน ถ้าเกิดว่าไม่เปิดแบบจังหวะดีจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่า ulti โซเยอร์เนี่ยใช้งานค่อนข้างยากทีเดียว แต่ว่าปัญหาเนี่ยจะหมดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ultimate ร่วมกับคิริโกะนะครับ ก็คือใช้คิซุเนะรัชเข้าไปช่วยด้วยเนี่ย การผสาน ultimate ของ 2 ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งมาก เพราะว่าโซเยอร์เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับทำให้สามารถไล่ตามเป้าหมายได้ไวขึ้น แล้วก็ยิงเร็วมากนะครับ ยิงเร็วแบบโอ้โหโคตรปืนกลนะครับ แล้วเป็น aimbot แทบจะการันตีเลยว่าคุณจะชนะ fight นั้นได้นะครับ บอกได้เลยว่า combo นี้คือโหดมากๆนะครับ รวมถึงคิริโกะกับโซเยอร์นะครับ พอยืนด้วยกันเนี่ย เป็นคู่หูที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมาก เพราะว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีการ burst damage ทั้งคู่นะครับ อย่างโซเยอร์ก็จะมียิง missile ใช่ไหมครับ คิริโกะก็จะมีการปาคุไนที่บางครั้งถ้าเกิดเข้าหัวเนี่ยคือมันก็แรงมากนะครับทำให้ 2 ตัวนี้สามารถกำจัดศัตรูที่บุกเข้ามาโจมตีคู่นี้ได้แบบง่ายมากนะฮะ แล้วก็มี heal ทั้งคู่ด้วยนะครับ ตายยากทั้งคู่ช่วยเหลือกันได้แบบดีมากๆนะครับ คู่ที่ 3 กับเกนจิอานาครับ แน่นอน 2 ตัวนี้ครับก็คือคู่หูกันมานานแล้วนะครับ ด้วยการใช้ combo Nano Blade นั่นเองนะครับ จากการที่เกนจิเปิด Dragon Blade ใช่ไหมครับ อานาก็ใช้ Nano Boost ให้ทำให้เกนจิสามารถฟันทีเดียวตายนะครับ ตีแรงมากนะครับ พวกตัวเลือด 200 นี่คือโดนเกนจิฟันทีเดียวตายหมดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบดู pro player เกนจิเล่นเนี่ยก็จะเห็น combo Nano Blade กันจนชินแล้วนะฮะ รวมถึง skill ของอานานะครับ อย่าง Biotic Grenade นะครับ สามารถช่วยให้เกนจิฆ่าแนวหลังเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอานามีจังหวะปาขวดไปนะครับศัตรูติดม่วงเลือดน้อยมาเกนจิก็สามารถที่จะไปปิดสกอร์ได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าคู่หูนี้มีข้อเสียอย่างเดียวคืออานาก็ต้องเข้มหน่อยนะครับ ก็ต้อง heal เกนจิได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณ heal เกนจิไม่ไหวนี่ก็พังแน่นอนนะครับ แม่นๆคมๆหน่อยก็จะทำให้คู่หูนี้เป็นคู่หูที่เก่งมากๆนะฮะ แถมตัวเกนจิเองเนี่ยก็มี skill dash ที่ช่วยเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับทำให้บางครั้งถ้าเกิดว่าอาณาโดนล้วงเนี่ยเกนจิก็สามารถที่จะกลับมาป้องกันอาณาได้ด้วยคือแบบ2ตัวนี้คือทำงานเข้าขากันได้ดีมากๆนะครับทั้งตอนที่ ultimate ด้วยแล้วก็ตอนที่แบบ ใช้เล่นโดยธรรมดานะครับถือว่าดีมากๆเลย คู่ที่ 4 กับ Cassidy Lucio ฮะหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ของ Cassidy นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่แบบเน้นการโจมตีระยะกลางอยู่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยแคสซิดี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวที่โจมตีใกล้แล้วคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ยิงหัวแม่นๆจริงๆนะครับระยะกลางเนี่ยยิงใครตายยากมากนะครับใน Overwatch 2นะฮะแต่ว่าแคสซิดี้มากับ skill ระเบิดที่แบบว่าโคตรดีนะครับทำให้มันเหมือนกับเป็นตัวแบบกึ่งลุยฮะ กึ่งลุยที่แบบว่ายิงสามารถยิงพวกตัวบินได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยการมาเล่นกับลูซิโอนี่คือเข้าขากันมากเพราะว่าลูซิโอเนี่ยเป็นตัวละครที่ heal ใกล้ๆอยู่แล้วนะครับทำให้แคสซิดี้สามารถที่จะเข้าไปคุกวงในศัตรูด้วยมี heal มาคอยตามช่วยด้วยแล้วก็รวมถึง ultimate ของแคสซิดี้นะครับที่ใช้ High Noon ใช่ไหมครับซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่ช้าอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็ศัตรูก็สามารถที่จะหลบเข้าที่กำบังได้ง่ายมากแต่พอมีลูซิโออยู่ด้วยนะครับทำให้แคสซิดี้เนี่ยเดินเร็วขึ้นนะครับ มันจะเดินแบบสับตีนเร็วอย่างเร็วเลยนะฮะทำให้แคสซิดี้สามารถที่จะไล่ตามศัตรูได้แล้วก็ปิดสกอร์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆเลยของลูซิโอกับแคสซิดี้นะครับที่ทำงานร่วมกันก็คือมี speed boost ตรงนี้นั่นเองมาช่วยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าพอศัตรูหลบเข้าไปใช่ไหมครับลูซิโออาจจะเดินไปผลักศัตรูข้างหลังให้ออกมาโดนแคสซิดี้ยิงก็ได้เหมือนกัน นะฮะคือเรียกได้ว่าเป็น combo ที่แบบว่า น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับ 2 ตัวนี้ คู่ที่ 5 กับ Reaper Kiriko นะครับแน่นอนว่าตัวที่รับผลประโยชน์จาก skill Kitsune Rush เนี่ยไม่ได้มีแค่ Soldier นะครับ Reaper ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆเช่นกันนะครับไอ้ skill Death Blossom เนี่ยมันทำ damage เป็นวินาทีก็จริงนะครับแต่ว่าทางเทคนิคแล้วพอใช้ ultimate ของ Kiriko ไปด้วยนะครับมันตีเร็วขึ้นนะครับ Reaper ยิงเร็วขึ้นจริงๆนะฮะทำให้สามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายมากๆนะครับเร็วแรงทะลุนรกแน่นอนนะครับรวมถึงคิริโกะเนี่ยก็มี skill อย่าง Swift Step ในการที่จะ blink ไปหา Reaper ได้นะครับแล้วก็ช่วยในการ flank ได้ด้วยนะครับช่วยในการ heal เขาได้มี skill อมตะเอาไว้กันตอนที่ Reaper ultimate อีกนะฮะก็คือเป็นตัว support Reaper ชั้นเยี่ยมเลย และอย่างที่บอกครับ Reaper เนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีใกล้แรงมากๆนะครับถ้าเกิดว่ากิริโกะตามไปนะครับก็ไม่ต้องกลัวตายนะครับ Reaper สามารถปกป้องคุณได้แน่นอนนะครับ2ตัวนี้คือเป็นคู่หูที่เอาไปได้สู้กันแล้วบอกได้เลยว่าโหดมากนะครับโหดจริง คู่ที่ 6 กับ Ashe Baptiste นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดอยู่นานว่า Baptiste มันจะมาเล่นกับตัวอะไรดีนะครับ โดยที่ปกติแล้วอาจจะเล่นกับ Soldier นะครับที่ใช้ ultimate คู่กัน แต่ว่าในสมัยนี้ผมคิดว่ามันไม่ทันแล้วนะครับ Soldier มันจะกลายเป็นว่าแบบโดนจำกัดพื้นที่ว่าต้องอยู่หลังกระจกของ Baptiste อย่างเดียวทำให้ผมรู้สึกว่า Ashe เนี่ยแหละเป็นตัวที่เหมาะสมมากกว่านะครับ เพราะว่า Ashe เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ต้องการจะเคลื่อนที่ไปไหนอยู่แล้วนะครับ Baptiste สามารถที่จะกาง ultimate ให้ Ashe ยิงได้แบบฟรีๆได้เลยนะฮะ แล้ว damage ของ Ashe เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นสูงมากนะครับ ยิงแรงจัดๆเลย นอกจากนี้นะครับ Baptiste ยังสามารถ heal ให้กับบ๊อบได้นะฮะกันบ๊อบตาย boost damage ให้กับบ๊อบได้อีกด้วยนะครับ คือแบบครบเครื่องจริงนะฮะ แล้วก็เป็น 2 ตัวที่ยืนคู่กันเนี่ยยิงแรงมากๆนะฮะ ถ้าแอดยิงใครเข้าหัวหนึ่งนัด Baptiste ยิงตามต่อรับรองว่าตายแน่นอนนะครับ เป็นคู่ที่แบบยืนยิงนิ่งๆ แล้วก็ช่วยสนับสนุนกันได้อย่างดีมากๆอีกคู่หนึ่งเลยนะฮะ ต่อไปคู่ที่ 7 นะครับกับ Junkrat Mercy นะครับ เป็นคู่หูที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นรอง Pharah หน่อยนะครับ แต่ว่า Junkrat กับ Mercy ก็สามารถเล่นได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะ Junkrat เนี่ยสามารถยิงปืนสแปมโล่ใส่เขาได้ใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดว่า Mercy boost damage ให้เนี่ยโล่ยิ่งแตกแบบแตกยับอ่ะแตกพ่ายแบบโคตรเร็วนะครับ รวมถึงแม้ว่า Junkrat จะบินไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามี skill อย่าง Concussive Mine นะครับที่สามารถเด้งตัวเองให้ลอยขึ้นฟ้าได้นะครับ Mercy ก็สามารถอาศัยจังหวะนั้นในการที่จะบินขึ้นไป แล้วก็ทำให้ตัวเองบินอยู่บนอากาศได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ และการที่คุณมี Junkrat อยู่ใกล้ๆนะครับทำให้ Junkrat เนี่ยสามารถที่จะวางกับดักไว้รอบๆตัวเขาได้ แล้วพอศัตรูมาไล่ฆ่า Mercy ใช่ไหมครับ Mercy ก็บินไปหา Junkrat แล้วทำให้ศัตรูที่อาจจะแบบไม่ได้มองพื้นอะไรเงี้ยมัวแต่วิ่งไล่ตาม Mercy เนี่ยติดกับดักได้อีกด้วยนะฮะนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทำให้ Mercy กับ Junkrat เนี่ยสามารถเล่นเข้ากันได้แบบอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว คู่ที่ 8 กับ Tracer Zenyatta นะครับ เป็น 2 ฮีโร่ที่เรียกได้ว่าสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างดีแบบแปลกๆนะฮะ เพราะว่า Zenyatta เนี่ยเป็นตัวละครที่ heal ค่อนข้างช้าใช่ไหมครับ แต่ว่า Tracer ก็เป็นตัวละครที่ heal ค่อนข้างยากเช่นกันนะครับทำให้ 2 ตัวนี้มันสามารถทำงานด้วยกันได้ดีมาก เพราะ Zenyatta สามารถที่จะ ให้ Orb กับ Tracer นะครับทำให้ Tracer สามารถไปลุยได้แบบปลอดภัยมากขึ้น Tracer เนี่ยมันโดน damage ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับทำให้ Zenyatta สามารถ heal ให้ Tracer ทันแน่นอน รวมถึง Zenyatta เนี่ยมี skill อย่าง Orb of Discord นะครับในการลดเกราะเป้าหมายใช่ไหมครับทำให้ Tracer จะไปล้วงตัวไหนเนี่ยคุณก็ลดเกราะให้ตัวนั้นนะครับทำให้ Tracer สามารถเข้าล้วงได้ง่ายขึ้น แล้ว Zenyatta ก็สามารถยิงเสริมไปได้อีกนะครับฆ่าศัตรูแนวหลังจากระยะไกลเลยนะฮะบอกได้เลยว่าเป็น combo ที่โหดเอาเรื่องนะฮะแม้ว่า skill ultimate มันจะไม่ได้ประสานอะไรกันมากมายนะครับคู่นี้แต่ว่าลำพังเนี่ยแค่การ Discord ใส่ศัตรูชี้เป้าให้กับ Tracer แล้วก็ช่วยเขายิงได้เนี่ยก็คือเล่นด้วยกันได้ดีมากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มี heal ให้กับ Tracer ได้อีกนะครับรวมถึงถ้าเกิดจวนตัวจริงๆนะครับ Zenyatta โดนล้วงใช่ไหมครับคุณก็สามารถเรียก Tracer มาช่วยเหลือคุณได้แบบทันทีทันควันได้เลยนะครับก็เป็นอีก 2 ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจับคู่กันแล้วน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับเอาไปลองเล่นดูได้นะฮะคู่ที่ 9 กับ Genji Moira นะครับสองคู่นี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความคล้ายกันเป็นอย่างมากก็คือมีทั้งคนรักและคนเกลียดมึงอย่างมากนะฮะเพราะเกนจิมันก็จะมีทั้งเกนจิที่บอกว่าเทพๆแล้วก็เกนจิแบบเกนโจนะฮะส่วนมอยร่าก็จะมีทั้งมอยร่าสาย heal กับมอยร่า DPS นะครับเป็น 2 ตัวที่เรียกได้ว่ามีทั้งด้านสว่างและด้านมืดเหมือนกันเลยนะครับทำให้ 2 ตัวนี้สามารถไปเข้าคู่กันได้ดีมาก เพราะว่าเกนจิเนี่ยสามารถล้วงแนวหลังได้ใช่ไหมครับมอยล่าก็ล้วงแนวหลังได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำ damage ได้สูงมากๆช่วยเกนจิปิด kill ได้แบบเร็วทันใจนะครับรวมถึงตามไป heal แกก็ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ skill อย่าง ultimate เนี่ยก็ดีมากเช่นกันนะครับทำให้มอยล่าสามารถจะ support เกนจิจากระยะไกลได้ทั้ง heal เขาก็ได้หรือว่าโจมตีเป้าหมายที่เกนจิกำลังใช้ดาบฟันอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับมีประโยชน์ทั้ง2ฝ่ายเลยมอยล่าก็ heal เกนจิได้นะครับเกนจิก็สามารถที่จะทำเกมได้ไวขึ้นง่ายขึ้นก็เป็นอีกคู่หนึ่งสายล้วงที่บอกได้เลยว่า เก่งมากๆเช่นกันนะครับเอาลองไปเล่นดูได้เลยนะฮะและคู่สุดท้ายกับ Reaper Ana นะครับเป็นคู่ที่เป็นรองเกนจินิดนึงนะครับก็คือใช้ Nano Blossom นะครับกับ ultimate ของ Reaper นะครับในการที่จะกวาดศัตรูแบบรวดเร็วนะครับรุนแรงสุดๆกับการเปิด Nano Boost แล้วก็ Death Blossom นะครับแรงมากจริงๆนะฮะส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายกับเกนจิเหมือนกันนะครับเพราะว่าอานาสามารถจะปาขวดไปช่วยเหลือได้นะครับทำให้ถ้าเกิดศัตรูติดม่วงปุ๊บ Reaper ก็สามารถเข้ามาฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายขึ้นนะครับติดม่วงก็ heal ไม่ได้ Reaper ก็หวานเลยนะครับไล่ยิงปับปับปับรวมถึงจังหวะที่ Reaper ใกล้ตายนะครับต้องหนีออกมาอานาก็สามารถที่จะ heal Reaper ได้ง่ายด้วยนะครับแตกต่างจากเกนจินะไอเกนจินี่อานาต้องคมหน่อยนะครับแต่ Reaper นี่ไม่ใช่เลยนะครับ heal ง่ายมากนะฮะทำให้ Reaper สามารถไปลุยได้แบบหายห่วงเลยนะครับแถมถ้าเกิดอานาโดนล้วงนะครับ Reaper ก็สามารถ warp กลับมาหาอานาได้เร็วมากๆเช่นกันนะครับสองตัวนี้ก็เลยทำ combo คู่กันได้ดีมากๆไม่แพ้คู่กับเกนจิเลยนะครับอานา Reaper นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เข้มปัดไม่แพ้กันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็มาแบบสั้นๆนะครับเอาไปเป็นแบบเป็นแนวทางไอเดียในการที่จะเอาไปเล่นคู่กันคร่าวๆดีกว่านะครับก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกกับ skill มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแนะนำสำหรับใครที่กำลัง อยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วไม่รู้จะให้เพื่อนเล่นตัวไหนดีนะฮะบอกมาเลยนะครับ Pharah Mercy มานะครับ Soldier Kiriko มาเลยขอ Genji Ana อย่าใช้ Nano Blade อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับเอาไปลองดูได้ และก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มีแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมจะทำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น support กับ tank นะครับ tank กับ DPS support 2ตัวแล้วก็ DPS 2 ตัวนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคู่ไหนนะครับผมจะจัดให้ทุกคู่เลยนะครับว่าตัวไหนมาเล่นเข้ากันได้ดีมากนะครับแล้วพอเรา cover กันทั้งหมดแล้วเนี่ยเราค่อยจะไปต่อเรื่อง team comp อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ทำแทรกมาเรื่อยๆแล้วกันกับคลิปที่สอนการเล่นพื้นฐานนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์นะครับแล้วก็บอกผมหน่อยละกันนะครับถ้าเกิดว่าคนไม่ค่อยอยากดูผมก็จะไม่ทำนะฮะแต่ถ้าเกิดทุกคนคอมเมนต์กันนะครับบอกกันว่าพี่ดีมากเลยดีชอบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะทำต่อให้นะครับโอเคประมาณนี้ละกันเนาะนะฮะมาแบบสั้นๆง่ายๆโอเคสำหรับนี้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาก่อนทุกคน